สวัสดีทุกคนค่ะ ราศีพิจิกธาตุน้ำนะคะ ดินน้ำลมไฟค่ะ พิจิกธาตุน้ำครึ่งเดือนหลังนะคะ 16 ถึง 31 ตุลาคม 2564 ค่ะ คนโสดและคนมีประเด็นนะคะ ราศีพิจิกนะคะ สถานการณ์โดยรวมของคนโสดและคนมีประเด็นนะคะ คนโสดค่ะ คนมีคู่ คนมีประเด็นและคนที่สถานะไม่ชัดเจนนะคะ คำแนะนำให้กับ ชาวคนโสดค่ะ คำแนะนำให้กับ คนมีประเด็น ราศีพิจิกธาตุน้ำนะคะ สถานการณ์โดยภาพรวมของคนโสดและคน มีประเด็นนะคะ ตนเองนั้น ก็ไปเกี่ยวข้องกับ วินาศนะวินาศก็คือ มีประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการงานอาชีพ และตนเองกับลาภผล กับ สิ่งเก่าๆที่จบสิ้นไปแล้วก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงเพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่ แต่ก็ต้อง รอ อีกนิดหนึ่งหลังจากวันที่ 31 ตุลาคมนะคะการเงินรายได้ จะดีมากมายเลยค่ะ การคิดแล้วจะลงมือทำ ก็ต้องพยายามต่อไปนะคะ ความไม่แน่นอน ก็คือความแน่นอนนะหรือความแน่นอนก็คือความไม่แน่นอน พยายามต่อไปค่ะ เพื่อ การได้รับ ชัยชนะนะ จากที่ ทำไปแล้ว ก็มีช่วงหยุดชะงัก การเงินรายได้ก็จะดีขึ้นนะคะหลังวันที่ 31 ตุลาคมค่ะการเงินนะคะ จากที่ต่อสู้ฝ่าฟันมานะคะ มีปัญหา ในเรื่องของ การที่ทำแล้ว เหน็ดเหนื่อยค่ะ ใช้ความวิริยะอุตสาหะต่อไปค่ะ จะดีขึ้นแล้วค่ะ 31 ตุลาคมการเงินนะ วางแผนไว้แล้วก็จะ เกิดความคิดริเริ่มนะคะ ปุตตะ กับการลงทุนการใช้สติปัญญาค่ะ กับการเงินก็จะได้เริ่มต้นใหม่นะคะ มีสิ่งที่ล้ำค่าติดตัวก็คือสติปัญญาความสามารถค่ะ ก็จะ ได้รับการเปลี่ยนแปลงนะคะครั้งสำคัญเลยค่ะมีกองเชียร์อยู่นะคะ จากที่นิ่งไปก็จะจบสิ้นไปก็จะเริ่มขยับเขยื้อน งานนี้ก็เกี่ยวข้องกับ ลาภผลที่จะได้ ก็ อยู่เบื้องหลัง นะคะ พยายามต่อไปค่ะ ได้เห็นผลสำเร็จ ตั้งแต่วันสิ้นเดือนแล้วค่ะ 31 ตุลาคม จะมีหุ้นส่วนคู่ค้าลาภผล ที่นิ่ง มานาน ระยะที่ผ่านไปนะคะก็จะ พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส ก็จะชนะได้ลาภผล จากงาน ที่ วางแผนอยู่เบื้องหลังนะคะ คนโสดนะคะ จะเริ่ม ต้นที่ดีแล้วค่ะตนเอง นะคะ อุปสรรคปัญหา ที่เกิดขึ้นนะ ก็เป็นเพราะว่า เป็นเรื่องราวที่ตนเอง ไปเกี่ยวข้อง กับหุ้นส่วนคู่ค้านะ ไม่มีเหตุบังเอิญค่ะ การเงิน ก็ได้จาก หนทางไกลนะคะ การเงินก็จะ ดีขึ้นนะคะ การเงินรายได้บุตรหลานบริวารจะนำมาให้แล้วค่ะ กับการลงทุน การค้า The Magician ก็คือ งานทางไกลงานออนไลน์ค่ะจะได้ลาภผล จากงานที่ ได้ร่วม กับ คู่ค้านะคะงานออนไลน์ งานเกี่ยวข้องกับ เสื้อผ้าหน้าผม งานกินดื่มสังสรรค์หรรษา งานอาหารดีค่ะ ความสวยความงามอ่ะ งานนี้ก็จะได้คิดริเริ่มสร้างสรรค์ ลงมือทำแล้ว ทางคนทางไกลนะคะก็จะมา ให้ชาวราศีพิจิก ได้ ลงทุน นะคะ ได้ลาภจากคนไกลค่ะ ลองดูนะคะงานออนไลน์ค่ะ งานติดต่อค้าขายกับคนไกลค่ะ งานเก่า ที่ทำมายาวนาน นะคะก็ ยังทำต่อไปแต่ก็ต้องมีงานพิเศษอีกงานหนึ่ง นะคะเป็นงาน ที่ตนเองรัก ชอบดูแลเอาใจใส่ค่ะ อาหารการกินดี กับคนโสดนะคะ ก็ได้ พบคู่ คู่นั้น ก็มาตาม วันเวลานะคะ ก็จะได้ คนที่ถูกใจนะคะอ่อนวัยกว่าค่ะ สิ่งที่รอคอย จะเกิดขึ้นแล้วนะคะบุญธรรมสัมพันธ์กันค่ะ คนมีประเด็นนะคนมีประเด็นนี่ก็ มีรักอยู่แล้วก็มีอีกรักหนึ่งเข้ามา เพราะตนเองนั้น เป็นคนมีเสน่ห์นะคะ เสน่ห์นั้น ก็ ทำให้ตนเองมีโอกาส ได้ ทำความฝัน นะคะให้เป็นจริง ความฝันนั้นก็ จะเริ่มต้นได้ก็หลังจากที่ ได้ มีบุตรหลานบริวารเพิ่มขึ้นมา ก็มีความคิด ที่จะ เริ่มการค้านะคะ การค้ากับคนไกลนะคะ มีความสนุกค่ะก็จะได้เริ่มต้นอาหารการกินอุดมสมบูรณ์นะคะ มีความสนุกสนานนะไม่ต่างไปจาก คนโสดเลยนะคะ คำแนะนำให้กับคนโสดค่ะ ไม่มีเหตุบังเอิญนะคะ สิ้นสุดการรอคอยลงมือทำได้แล้วนะคะ จากที่ ใช้ชีวิตโสดอิสระ ก็จะได้ พบกับ รักโดยไม่คาดฝันนะคะรักทางไกล ก็ได้พบคู่คู่นั้นก็เป็นคู่เนื้อนาบุญค่ะ จิตใจดีมีเมตตาค่ะมาร่วม ติดต่อพูดคุยกันไปเจอคนเก่งในการงาน นะมา ร่วมกันสร้างความฝันให้เป็นจริงค่ะ ไล่ล่าความฝันนะคะความฝันนี้ถ้าไม่ลงมือทำนะคะ ก็จะ เป็นเพียง ความคิดที่เก็บเอาไว้ในใจนะได้พบคู่แล้วนะคะ คู่ตาม ที่มาตามวันเวลานะคะคำพิพากษา สิ้นสุดการรอคอยมาพบจะเจอกันนะคะ ติดต่อกันทาง สื่อโซเชียลมีเดียได้ค่ะก็จะได้พบคู่ นะคู่คนไกล คนโสด พบรัก กับคน ที่ใฝ่ฝันนะถ้ามัวแต่มโนนี่ ก็เป็นเพียง ภาพฝัน คนมีประเด็นนะคะ คนมีประเด็นมีคู่แล้วผ่าน การสมรสมาแล้ว นะเกี่ยวข้องกับเพศตรงข้าม มีบุตรอุ้มท้องตั้งครรภ์ มีความสุขร่าเริงสดใสกับชีวิตนะ มีประเด็นก็เป็นเพียงอารมณ์นะ อารมณ์ ต้อง ปรับเปลี่ยน สุภะ อารมณ์ในการที่ จะบริหารจัดการการงานอาชีพ ก็จะได้เริ่มต้นใหม่นะ ลงทุนค้าขายค่ะงานออนไลน์งานทางไกล มีความสามารถค่ะ ความคิด อ่านเขียนแคล่วคล่องว่องไวค่ะ คิดแล้วลงมือทำ ก็จะได้ลาภนะคะลาภจากออนไลน์ทางไกล มีโรงงานธุรกิจของตนเองนี้ผู้คน ก็จะ ยังคง เริ่มต้นอยู่นะคะวางแผนค่ะ วันที่31ตุลาคมนะคะ การเงิน จะดีขึ้นค่ะ รออีกนิดหนึ่ง สิ่งเก่าๆนี้ ก็ ทำให้มาได้ศึกษาเรียนรู้จักนะคะได้วางแผนเริ่มต้นใหม่ค่ะ ปรับเปลี่ยนนะคะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะ ก็จะได้พบคู่ค้านะทั้งคนเก่าแล้วก็คนใหม่ นะตนเองก็จะมีบริวาร คอยสนับสนุนเกื้อกูลกันอยู่นะคะ ให้คำแนะนำนะคะกับ คน โสดและคนมีประเด็นนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นนะ คนโสด ถ้าเชื่อในเรื่อง ผลบุญนะ ผลบุญทำกรรมแต่งนะคนเรา ไม่ใช่เหตุบังเอิญนะที่มา พบจะเจอกันนี่ จะได้พบคู่มาตามวันเวลาค่ะ พบคู่แล้วค่ะ พบคู่ที่ดีค่ะ คำแนะนำนะคะJustice กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอมีแสงสว่างแล้วค่ะ ได้พบ กับความจริงนะคะ ทำดีแล้วย่อมได้ดีค่ะ Truth ยอมรับความจริงแล้วนะคะ ความจริงทำให้คลายทุกข์นะคะ สำหรับคนมีประเด็นนะ สิ่งเก่าๆ ก็ นำมาต่อยอดนะคะ กับธุรกิจเสื้อผ้าหน้าผมงานสุขภาพดีค่ะ มีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์นะคะ จะมีโอกาสฟื้นคืน ด้านการเงินรายได้นะ สิ้นเดือนนี้ค่ะ 31 ตุลาคมการเงินดีมาก การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญก็จะได้พบคู่ค้า ญาติสนิทมิตรสหายมา สนับสนุนธุรกิจค่ะ รอดแล้วนะคะ <coughs>